SK 120 Mark III ครับ รุ่นนี้เขาจะเป็นจารบีบลูทูธนะ เสียงเขาจะดัง พอประมาณครับเอียด กำจัดวัชพืช ตัก วัชพืชเสร็จเขาก็จะเอาไปขายลงเขมรแล้วครับคันนี้38ครับ เราไม่ต้องอัดจารบีครับเป็นจารบีบลูทูธ SK 120ครับ จะทำการจับปลาแล้วครับ ตักโดยอาจารย์มิมครับ โอ้ ห้ามเอาลงเด็ดขาดในเขาเรียกว่าจอกเนี่ย เป็นปีศาจ ประจำสระเลยแหละถ้าได้ลง แป๊บเดียวแหละ เต็มสระหมด โอ้วางนิ่มเลย เครื่องยังนิ่มอยู่เลยนี่ ใครสนใจก็ มาเอาเลยครับ มาเอาเสร็จก็มาอัดจารบีเสร็จก็จะลองเลย เสียงก็เงียบ <laughs> 38เข้าไปงั้น หรือว่า38 หมื่น หรือว่า380,000ครับ รถอยู่บุรีรัมย์อำเภอบ้านกรวดนะ รุ่นระดับปรมาจารย์เขาขับไม่ต้องอัดจารบีครับ เดี๋ยวเราจะได้ลงแหเดี๋ยวนี้แหละ เซียนเหมือนกันเนี่ยนี่การตักจอก ตักวัชพืชเนี่ยไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวอาจารย์ชาติก็มาครับ เขาไปไหนไม่รู้ <laughs> เอาไม่อยู่แล้วอะ ปลาเยอะมากครับสระลูกนี้ โอ้โห เสียงอะไรอ่ะ